สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เสื้อคุณมะละกอนะคะ เป็น เอฟ ซี คุณมะละกอ เอามาให้แจกเด็กๆนะคะ นี่ก็ของนาจานะคะ นาจาก็อยู่เป็นแก๊งจำปาได้ละ อยู่ในทีมงานลำนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ลำเนาะโรคค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นาจาก็จะได้เสื้อกับเขาด้วย เอาเอาออกดีๆหน่อยสิครับ ทำยืดออกดูว่าเป็นเสื้ออะไรเอ่ย ข้างหน้าอยู่ข้างไหน นี่นะคะ นี่คือข้างหน้านะคะ เป็นเสื้อมุกดาหารหอแก้ว อ๋อ มุกดาหารหอแก้วนะจ๊ะได้สีแดงดำนะคะ เอาใส่ดูสิครับ ใส่ดูนะครับ นี่ค่ะ นาจากำลังจะใส่ดูนะคะ นี่จ้ะ ใส่ดูแล้ว นี่ โอ้ พอดีเป๊ะเลย โอ้โห รูปหล่อด้วย นี่ โอ้โห พอดีเป๊ะเลย รูปหล่อเลย พอดีเลย เอาขอบคุณหน่อยครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณมะละกอ เอฟ ซี คุณมะละกอนะคะ
ขอบคุณคุณมะละกอ เอฟ ซี คุณมะละกอด้วยนะครับ ที่ให้เสื้อมาฟรีครับ
อ๋อ นี่ค่ะ ผมดีใจมาก ขอบคุณมากๆอีกครั้ง
ผมผม ผมดีใจมากขอบคุณมากๆนะครับ
อ่า นี่นะคะ นี่ก็คือเสื้อของนาจานะคะ นาจาได้เสื้อมาจากบ้านป้าแตน อ่า คุณมะละกอค่ะ เขาก็ซื้อให้เด็กนะคะ แจกกันทุกคนนะคะ มีอยู่สิบสี่ตัว นี่ก็หมาของนาจาที่นาจาจะฝึก แต่ละวันนาจาจะฝึกหมานะคะ วันนี้ยังไม่ฝึกเลย อ้าว วันนี้ก็จะไปฝึกหมาอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นาจาจะฝึกหมาแบบไหน จะเอาอะไร ฝึกแบบวิธีไหนครับ
ไม่รู้
อ้าว กำลังคิดอยู่ว่านาจาจะฝึกวิธีไหน นาจาจะทำยังไง นาจาคิดว่าจะเอาให้มันกระป๋องมาตั้งหัวบนหัวมัน แล้วให้มันทำ อ่า สถิติให้มันทำสมาธิ อ่ะ งั้นลองดูสินะจา
หมาตัวใหญ่ไม่อยู่
หรือ อ้าว
หมาตัวใหญ่ไม่อยู่
เอาตัวเล็กนี่แหละ
มันไม่ทำ
เอาสวัสดี เอาเร็ว อ่า จะฝึกหมาแบบไหนอีก ฝึกให้มันไล่กัดตุ๊กตาเหมือนเดิมอีกแล้ว อ้าว อ้าว
ไม่
มันจะไล่ยังไง อ้าว เดี๋ยวมันก็แย่งกันเหมือนเดิม อืม อืม อ้าว นี่นะคะ นาจาจะฝึกหมา รูปที่คอให้มันตั้ง อ๋อ นี่สนิมนะคะ ตอนนี้ฝึกสนิมนะคะ ฝึกสนิม นี่ อ๋อ สนิมก็เก่งนะนี่ อ่า นี่ จะมีสมาธิอยู่นานมากเลย อ๋อ อ๋อ ก็ได้นานอยู่เนาะ อ้าว น้องคาบูสิคะ คาบูนะ เป็นไง คาบู อ่า เดี๋ยวเกาคอหน่อย เกาคอหน่อย นิ่ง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  บอกให้เขานิ่งนิ่ง
นิ่งๆไว้
นิ่ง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  คาบู นิ่ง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  อ้าว ฝึก ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธินะ คาบูนะ นับคาบูฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิเร็วเอาไอ้สนิมดีกว่าสนิมมีสมาธิกว่าไอ้คาบูอีก อืมนะคะ นี่สนิมจะมีสมาธิกว่าคาบูนะ สนิมรู้กว่า อ่าสนิมเข้าไปคาบเอามาเร็ว เข้าไปคาบเอากระป๋องมาเร็ว มันเคยแต่ไล่ตุ๊กตาแล้วมันก็อยากจะไล่ตุ๊กตา อ่าอ่าให้มันเข้าไปคาบเอากระป๋องเร็ว สนิมเข้าไปคาบเอา อืมนี่ค่ะ นี่นี่นี่ตามไปแล้วตามไปแล้ว ตามไปแล้ว สนิมตามไปแล้วนี่ อ่า ไหนเอ่ย เข้าไปเอาสิสนิม นี่ อ้าว อ้าวงั้นแล้วลองตัวนี้ดูสิ อ้าว ตัวนี้ไอ้นาไอ้นาแวตัวนี้ไอ้นาแว อืมลองไอ้นาแวดูสิ นาแวจะรู้สึกยังไง นาแวเคย วันนี้ไม่มีสมาธิสักตัวเลยอ้าไม่เก่งเลยวันนี้ไม่ได้เลยสนิมก็นอนกัดตุ๊กตาตรงนี้แหละ อ้าว อ้าวงั้นคาบูทำให้สวัสดีดีกว่าทำคาบูสวัสดีวันนั้นคาบูสวัสดีสวัสดีสวัสดีเป็นนะ ทำงี้นะ เป็นเลย สวัสดีสวัสดีสวัสดี แล้วจะเอาไล่เอาล่าเอาเอาเอาวิ่งไล่อ่ะ เอาวิ่งไล่เอาโอ้โหเสร็จเลยเสร็จให้คาบูเลย นี่ เสร็จแล้วคาบูวิ่ง อ้าว อ้าวกัดใจเลย อืมกัดใจเลย ปล่อยก่อนปล่อยก่อนอ้าวปล่อยแล้ว นี่ ปล่อยแล้วนะนี่ อ้าววิ่งไล่เลย เฉย เฉย อ้าวแล้วตัวไหนจะเก่งอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ขยัน เก่งกว่า อ่าเก่งกว่าตัวนี้ขยันกว่า อ่าอ้าว อ้าว ขยันกว่าอ้าว ออกกำลังกายหมา อ้าวอ้าวโอ้โหปีนขึ้นเลย อ้าว อันคลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ